สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัดจัดไปจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการเปิดจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญโดยท่านชนาถชัชวาลวงศ์นะครับได้ให้สถานที่จวนผู้ว่านั้นเป็นสถานที่ออกกำลังกายของหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและก็พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงตลอดจนนักเรียนนักศึกษาเพื่อเป็นการออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพ ติดตามรับชมบรรยากาศได้เลยครับ
ก็สวัสดีครับวันนี้อยากจะแนะนำจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับซึ่ง อยู่ภายในศูนย์ราชการของจังหวัดนะครับเราจะเห็นว่าวันนี้มีนักฟุตบอลนะครับมาเล่นทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกับข้าราชการนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มีน้องๆนักเรียน ที่อยู่แถวนี้ก็มาร่วม นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งคือการ ทำเรียนโยคะอาราบิกนะครับก็เรา มีนโยบายเนื่องจากว่า จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพของประชาชนยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการป่วยโรคไตนะครับเรามีประชากรแค่ สามแสน กว่า นะครับของทั้งจังหวัดซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเป็นจังหวัดที่มีประชากรน้อยที่สุดแต่จากสถิติปรากฏว่า เราเป็นจังหวัดที่ มีผู้ป่วยฟอกไตอยู่อันดับต้นๆนะครับของประเทศ นะครับก็เนื่องจากการไม่ดูแลสุขภาพเรื่องการอาหารการกินนะครับเราก็มีการลดการบริโภค รณรงค์เรื่องการลดหวานมันเค็มนะครับและก็โครงการ จังหวัดเองก็เห็นว่าเนื่องจากอำนาจเจริญเราเป็นจังหวัดเล็กๆครับไม่มีกิจกรรมหรืออะไรที่จะ ให้ พี่น้องประชาชนและก็ข้าราชการที่มาอยู่ที่นี่ได้ทำนะครับตกเย็นก็ต่างคนต่าง กลับบ้านอยู่หอพักบ้างอะไรบ้างบางทีก็จะไปเที่ยว นะครับซึ่ง เราก็เลย อยากให้ทุกคนได้มาพบปะสังสรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การออกกำลังกายนะครับผมก็เลยคิดว่าจะเริ่มให้ประชาชนได้ออกกำลังกายนะครับก็เริ่มที่ส่วนราชการก่อนนะครับเนื่องจาก จวนผู้ว่าราชการจังหวัดแห่งนี้ก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับเราเริ่มแรกเราก็ได้เปิด ทำสนามฟุตบอลเล็กนะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องราชการมาเล่นทุกวันครับยกเว้นเสาร์อาทิตย์ที่อาจจะหยุดพักนะครับแล้วก็วันนี้ฝ่ายสุภาพสตรีก็เริ่มมาเล่นโยคะกันนะครับก็เป็นหัวหน้าส่วนราชการกับข้าราชการ แล้วก็ทางจังหวัดเองก็มีนโยบายออกกำลังกายนะทุกวันพุธนะครับหลังจากเลิกงาน ข้าราชการทั้งหมดก็จะลงกันมาร่วม ออกกำลังกายตามโครงการเดินวิ่งปั่นนะครับก็ใครสะดวกเรื่องของการ ปั่นจักรยานก็เอาจักรยานมาปั่นนะครับใครจะ วิ่งก็ได้ใครจะ เดินก็ได้นะครับเนื่องจากศูนย์ราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับแล้วก็การใช้พื้นที่ในการออกกำลังกายก็จะมีความปลอดภัย มากกว่าการที่จะไป วิ่งไปปั่นตามท้องถนนนะครับเราก็เลยเร่ง รณรงค์ให้มีการ ออกกำลังกายทุกคนนะครับเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับวันนี้ก็ต้องเรียนว่าหลายๆคนนะครับที่ ก่อนมีโครงการนั้นเดินก็ ต้องเกาะราวบันไดนะครับวันนี้ลงสนามฟุตบอลแบบกลายเป็น กองหน้าอย่างดีแล้วครับสุขภาพทุกคนกลับมาแข็งแรงความดันไขมันเริ่มลดจากการประเมินนะครับ หลังจากที่เราทำมาสักพักหนึ่งนะครับประจวบกับพอดี เราก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะ ให้ความสนใจในการออกกำลังกายด้วยนะครับผมเองก็ได้เชิญชวนไปยังองค์กรเอกชนต่างๆนะครับได้ เชิญชวนกันเข้ามาออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรม ปั่นจักรยานนะครับซึ่งเราก็ได้ไปเชิญเข้ามานะครับให้เชิญนักปั่นมาร่วมกัน ออกกำลังกายกันให้มีความสุขในพื้นที่นี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากชมรม จักรยานนะครับแล้วก็มีประชาชนภาคเอกชนเข้ามาร่วม พอสมควรนะครับเราก็ประสานไปยังส่วนราชการต่างๆนะครับว่า ขอให้ได้ส่งเสริมให้ ข้าราชการในหน่วยนะครับที่อาจจะอยู่นอกศูนย์ราชการเนี่ย ได้ออกกำลังกายกันนะครับซึ่งก็ได้รับการ ตอบรับเป็นอย่างดีนะครับตามอำเภอต่างๆก็รณรงค์นะครับเราแจ้งไปยัง พื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลอบต ตำบลหมู่บ้านนะครับให้รณรงค์เรื่องของการสนับสนุนเรื่องของการ ออกกำลังนะครับตอนนี้ก็ได้ประสานการกีฬาว่ามีการจัดการกีฬาภายในจังหวัดให้ ให้มากขึ้นนะครับอย่างเช่นเมื่อเดือนที่แล้วเราก็มีการจัดการแข่งขันเปตอง ในพื้นที่ บริเวณหน้าศาลากลางนะครับเราก็ใช้พื้นที่ศาลากลางให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดก็ได้รับความสนใจครับก็มีทีมเข้าร่วมถึง สามถึงสี่สิบ ทีมด้วยกันนะครับ
ซ้ายขวา ซ้ายถอยซ้ายถอยขวาถอยซ้ายสิบสิบเอ็ดสิบสอง ลอยมาก็ปลดปล่อยออกมา ห้า เจ็ด แปดเอาอีกค่ะเฮ้ เฮ้ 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 ถอยมาถอยมา เอาอีกค่ะเฮ้ เฮ้ ฮู้ ฮู้ถอยซ้ายถอยขวาถอยซ้ายถอยขวาสลับ สลับ สลับ สลับสลับสลับ หก เจ็ด แปด สาม แข็งแรงมากทุกคน เฮ้